คูณไม่หยุดครับคูณสิบแปดคูณไม่หยุด โอ้โหรางวัลก้อนโตมาแล้วนะครับ ดูซิจบที่เท่าไหร่ ดูจบที่เท่าไหร่ โอ้โห super mega มาแล้ว super mega
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดเพื่อความสนุกและความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านอยู่ในสนามรบกันด้วยนะครับผมแหมวันนี้ก็อยู่กับเกม Battleground Royale นะครับ เกมที่เขิมพี่กว่านายพันพี่กว่านายพัน มาสามร้อยดาววันนี้สามร้อยดาวหยอกหยอกหยอกมานี้เลยนะทุนสามร้อยปั่นเดี๋ยวนะปั่นครั้งละสาม auto ละสามคลิปเดียวไป วันนี้นี่แบบว่า เปลี่ยนเกมมากนะเปลี่ยนเกมเบื่อแล้วเบื่อแล้วนี่เบื่อแล้ววันนี้มาแบบมายิงกันบ้างดีกว่า มายิงกันบ้างเอาละ เอ เค เริ่มมา เอ เค เริ่มมา อัดกันไปตุ้ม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  เสียงระเบิดนี่มาเสียง เสียงรถชน มีอะไรน่าสนใจไหมเนี่ยโอ้โหไอ้หน้าไอ้หน้าจืดนี่ใครเนี่ย ยังไงโอ้ตอนนี้ทุนแม่งขึ้นขึ้นลงลงว่ะ ทุนขึ้นขึ้นลงลงว่ะเอาแล้วคิวมาแล้ว รัวแล้วอย่างนี้ตูมตูม ตูมยังไง ตูมแล้ว ยังไงปฐมพยาบาลนะโอ้โหคูณสามอ่ะเอาว่ะ triple kill อ่ะ โอ้ยคอนคิวอ่ะคอนคิวยังไง อุ้ย mega kill ไปแล้วยังไงคิวไม่คิวคิวไม่คิว คิวไม่คิวคิวไม่คิวระเบิดน่ะคิวไม่คิวระเบิดน่ะ อุ้ยเอาแล้วคูณสิบไปแล้วคูณสิบไปแล้วยังไง เฮ้ยมันคูณไม่หยุดเลยเฮ้ย โอ้โหคูณไม่หยุดคูณไม่หยุด มึงมาทั้งกองทัพเลยวะเนี่ย โอ้โหตอนนี้ทุนขึ้นมาหกร้อยนิดๆแล้วแม่โอ้ย ขึ้นมาหกร้อยนิดๆแล้ว ขึ้นมาหกร้อยนิดๆแล้วเจ็ดร้อยแล้วโอ้โหคูณสิบแปดคูณไม่หยุด คูณไม่หยุดครับคูณสิบแปดคูณไม่หยุด โอ้โหรางวัลก้อนโตมาแล้วนะครับ ดูซิจบที่เท่าไหร่ ดูจบที่เท่าไหร่ โอ้โห super mega มาแล้ว super mega จบที่สี่หกหกนะครับผม กดไป หมุนไปหมุนไป ไปยาวๆหมุนไปยาวๆแหมตอนนี้เริ่มมีทุนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด auto เดี๋ยวจัดเลยยี่ยี่สิบไปกดตายยี่สิบเลยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเริ่มเขิมแล้ว โอ้โหเริ่มนิ่งนะเริ่มนิ่ง นิ่งจัดจัดนิ่งจัดจัด ยังไงเนี่ย โอ้โห มันพักลบกันเหรอพักลบกันเหรอมาไม่มามาไม่มา เอาแล้วเอาแล้ว one shot one kill แล้ว one shot one kill แล้ว มาไม่ไหวแล้วเขิมนี่หว่า เริ่มมีทุนแล้วเริ่มมีทุนแล้ว เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยนี่เปลี่ยนเลย ตาละสามสิบไปเลยดีกว่าโอ้โห เริ่มเหิม auto ไปสามสิบครั้งไปปฏิบัติ ปฏิบัติไปปฏิบัติ ปฏิบัติแล้วตอนนี้ คูณสอง triple kill แล้วโอ้โห ยังไงโอ้ย mega kill โตไปพันกว่าแล้วพันห้าแล้วโอ้โห what the fuck เอาแล้วคูณหกแล้วโอ้โหยิงกันมั่วตัวเลยเว้ยโอ้โหเคมอไม่ใครลอยมาโอ้โหเอาแล้ว รางวัลก้อนโต รางวัลก้อนโตโอ้โหแม่งมาเป็นกิโลเลยอ่ะยิ่งกว่าน้อยหน่ายโอ้โห super mega มาแล้ว the winner โอ้โหสามพันกว่าแล้ว สามพันกว่าแล้วสบายแล้ว สบายแล้วสามพันกว่าแล้ว ใจมันได้ใจมันได้ ไง triple kill four kill ยังไง mega แล้ว mega kill แล้ว quad kill เอาแล้ว quad kill แล้ว คอนคิวไปเรื่อยๆโอ้ยคามันยีกันสุด คูณสิบเข้าไปแล้ว โอ้โหตอนนี้ทุนแม่งขึ้นมาหกพันกว่าแล้วอ่ะไม่ไหวแล้วเปิดโทโบเลยแล้วกัน เกียดมารอแล้วลงมาแบบโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเลย มาแล้ว โจ๊ะแล้วโจ๊ะสักเจ็ดพันแล้วอ่ะโจ๊ะไปเจ็ดพันแล้วอ่ะโอ้ยโอ้ยรางวัลก้อนโต super mega แม่งมาอีกแล้วโอ้ยแบบโจ๊ะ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 เลยโอ้โห แม่งยิ่งกว่าส้มตำโจโจ้เองโหโจ้เองเลยโจ้ลงหัวโจ้โจ้โจ้โอ้ย ตอนนี้ไม่มีใครหยุดเขาอยู่แล้วยิ่งกว่าแลมโบ้โอ้โห ยิ่งกว่าแลมโบ้นี่ก็พี่โบ้ของผมนี่แหละโอ้โห ไอ้โบ้ ไอ้โบ้มึงยังไงของมึงเนี่ยไอ้โบ้โอ้โหมึงเอาจริงนี่หว่า รถถังชนยังไม่กระเด็นเลยโอ้โหนี่คนหรือเหล็กเนี่ย มาไม่มายังไง triple kill quad kill เคมอก็มาอุ้ยระบงระเบิด บ้านเบิดหมดแล้วเนี่ย อุ้ยผมเจ็ดพันแปด เก้าพันกว่าแล้วเรื่องความก้อนโต super mega โอ้โห เก้าพันกว่าแล้วกูตายได้แล้วมึงเนี่ยแต่กูยังไม่ตายนะกูยังนั่งอยู่เนี่ยโอ้ยโอ้ยหมดไปเก้าพันกูพอแล้วกูไปแล้วกูฮึกเหิมพอแล้วไปแล้วบ๊ายบาย